สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้นหมอลำใจเกินร้อยนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ อ่าหลังจากตั้งแต่วันเปิดวงมาแล้วก็ออกงานวันแรกที่บุรีรัมย์นะครับ ฝนตกทั้งสองวันนะครับผม วันนี้จะมาดูบรรยากาศ การตากขนนะครับ บรรยากาศตากขนใส่แดดครับพี่น้อง นี่นะครับที่เกิดเหตุการณ์นะครับ ฝนตกนะครับ มื้อเปิดวงเฮาก็ยังดันสู้นะครับ เพื่อผลงานนะครับผม ขนที่ตากที่ตากฝนนะครับผมก็เลยเอามาตากครับ หลังจากที่หมักความเปียกความชื้นไว้นะครับ มื้อนี้มื้อว่างนะครับ เราก็ให้ตากขนนะครับ ให้ตากขนนะครับ ขนที่ซื้อมา มันบ่แม่นมูลค่าน้อยๆนะครับผม นี่ครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ถ้าเราตาก ถ้าเราตาก เอ่อ ใส่ผ้ายางอาจจะบ่แห้งไวเท่าตากกับพื้นนะครับผม นี่กำลังฟูขึ้นแล้วนะครับผม ขนกำลังฟูขึ้นแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ กำลังฟูนะครับ ว่าถูกลมเอามาพึ่งลมพึ่งแดดนะครับ มันก็จะคืนนะครับผม นี่ครับ นั่นนะครับ อ้อม อ้อมหม้องพระอยู่นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ
พัง มันจังบ่พังจังบ่นั่นมันขึ้นกันกันไหวของ
นี่นะครับ นี่ล่ะบรรยากาศนะครับ บ่รู้ว่าแต่ละมื้อสิเจออุปสรรคอิหยังแหน่นะครับผม ทุกอย่างมันก็ต้องมีแบบ มันจะโดนจักมื้อจั่งซี้นะครับ นี่ล่ะครับบรรยากาศนะครับผมฝากช่อง YouTube ต้อหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม พามาดูการตากขนนะครับของทีมคอสตูมนะครับผม